เจนี่ โชว์ความแซ่บเกินต้าน หุ่นเผ็ดเวอร์ จนต้นหอมอยากสั่งมันหมูให้กิน เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แซ่บและรักษาดูแลหุ่นได้อย่างดีงามไม่เปลี่ยนแถมยังดูหน้าเด็กตลอดกาล สำหรับนางเอกสาวเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ล่าสุดเจนี่อวดคลิปโชว์หุ่นทำไฟลุกในชุดบราตัวจิ๋วสีสดใส สวมทับด้วยกางเกงยีน อวดความแซ่บแต่แฟนๆแห่ทักว่าดูผอมจนเกินไป ถึงขนาดเพื่อนนักแสดงต้นหอม ศกุนตลา ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่า รู้ใช่มะ ถ้ามาชวนฉันกินข้าว ฉันจะสั่งมันหมูนะ อย่ามานัดกินอาหารคลีนนะ